สวัสดีค่ะ รถเข้าใหม่นะคะ Chevrolet TrailBlazer นะคะ คันนี้เป็น รถ ปี 2019 นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะคะ 2,500 นะคะ ตัวขับ 2 นะคะ เป็น Trailblazer ตัว 2.5 LT นะคะ รถบ้านนะคะ รถมือเดียวนะคะ รถเจ้าของเดียวไมล์น้อย พร้อมใช้นะคะ ไมล์แค่ 30,000 นิดๆเองนะคะ สวยมาก คันนี้ลูกค้าขอแหลกหลังคาคืนนะคะ ทะเบียนเลข 3 ตัวนะคะ ทะเบียนสวยนะคะ รถสีดำสวยมาก แม็กแต่งนะคะ สวยพร้อมใช้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หมื่น ประมาณ 13,000 นะคะ 13,000 นิดๆนะคะ 72 งวดนะคะ ได้เป็นปี 19 นะคะ สวยมาก เดี๋ยวพาชมภายในตัวรถ อันนี้กุญแจครบนะคะ พาชมด้านในนะคะ ภายในสวยนะคะ สะอาดมาก ภายในเป็น โทนออกสีดำน้ำตาลนะคะ เดี๋ยว ให้ดูเลขไมล์ มาอยู่ที่ 31,500 กว่านะคะ ตัวนี้มี จอนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลัง มีเซ็นเซอร์นะคะ กุญแจ คันนี้กุญแจ เนี่ยสามารถสตาร์ทเครื่องได้นะคะ สั่งสตาร์ทเครื่องจาก ตัวกุญแจได้นะคะ คือรอให้สตาร์ทให้แอร์เย็นก่อนแล้วเราค่อยขึ้นรถก็ได้ พวงมาลัย multifunction นะคะ แผ่นยางอันนี้ยังเอาออกไม่หมดเลยนะ รถสวยนะคะ รถสวยมาก มีกล้องหลังนะคะ สวยมาก 699,000 บาทนะคะ เป็นปี 2019 นะ ไมล์ 30,000 เจ้าของเดียวรถบ้านนะคะ แม็กแต่งพร้อม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะคะ ดีเซลนะคะ ขับ 2 นะคะ ใครสนใจลองแวะเข้ามาดูรถจริงได้นะคะที่ สันติรถบ้านชลบุรีนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ โทรหรือโทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0874655665 นะคะ หรือ ถ้าจะมาดูรถ search ใน Google Map ก็ได้นะคะว่า สันติรถบ้านชลบุรีนะคะ